ถ้าหากว่าใครมาสถานที่แห่งนี้ไม่รู้จักลูกพี่ออสของเราแล้วก็ ทุกคนจะต้องร่างกายไม่สมประกอบแน่นอนลูกพี่หัวเราะให้ดังๆหน่อยสิหัวเราะ เป็นไง หน้าเกรงขามขนาดไหนไอ้ต้า
ครับผม
เอ็งบอกสรรพคุณไปเลยว่าลูกพี่ของเราเนี่ยร้ายกาจเพียงใดหรือ
นี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ผมต้องมาดูอะไรเหี้ยๆอย่างนี้เหรอ
โอ้โหพี่ มันโหดครับ
มาดูเขาก่อน
อันนี้มันตีหัวไว้ก่อน
อาไทย บอกเขาไปว่าลูกพี่อ๊อดปากดีของเราความโหดเหี้ยมเป็นยังไง มึงไปแอบนัดมาแต่แต่เมื่อไหร่ฮะ ฮะ
เห็นเขาว่างอยู่
มีหน้าหายไปนาน
พ่อเย็นพ่อ
ฮะ
เย็น
ใจเย็นๆใช่ไหม
ใช่
เอ็งใช่ไหมที่ออกจากคุกมา
เฮ้ย
โหสักสัก
ของขึ้นของขึ้น เดี๋ยวพี่
ไอ้แจ็ค ทุกครั้ง
มาทางเล่นของ
นั่งหาลูกพี่ก่อนคุกเข่า
โอ้โห
โอเคโอเค คนเรานี่ถ้าเกิดจะฆ่าคนแล้วก็
มึงกล้ากินน้ำต่อจากลูกพี่มึงไหมล่ะ
คนเรา
ไอ้พ่อ
คนเรา
ไอ้พ่อฮะไม่ใช่เจ๊
มันดูตลอด
อย่าเพิ่งมีเรื่องกันเลยนะครับพี่ครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆพูดค่อยๆ
ร้านนี้ผู้ชายเยอะจังเลยอ่ะอืมน้องอ๋อสวัสดีค่ะ
นั่นไงโอ้โห
พ่อใจเย็นๆเลย
ตายเพราะความบ้ากามเนี่ย เอาวางไว้ก่อนพี่ออสพี่ออสยังตายไม่ได้พี่เป็นพี่ใหญ่ ดูแลกันด้วย มึงนี่จริงจังกับผู้หญิงมาก
บ้ากาม
สงสัยพี่ต้องกลับมาเป็นไอ้สองคลองเตยเหมือนเดิมแล้วว่ะ
ผมอยากให้พี่กลับมาเป็นสองคลองเตยเหมือนเดิมทำให้มันได้เห็นให้มันได้รู้
ถอดเสื้อไว้โชว์
ทะเลาะกันแล้ว
ตัดสินใจยังพี่
พี่สองคลองเตย ขอบอกกับพวกมึงว่า ขอเดี่ยวกับลูกพี่มึงได้ไหม ขอเดี่ยวกับลูกพี่มึงได้ไหม
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ย ผมขอเดี่ยวกับคุณได้ไหมคุณออสได้เลย
รูปร่างเสียเปรียบ
ไปเลย
เฮ้ยเอาแล้วตั้งการแล้วเป็นไงเรา
ไปเลย
ระวัง
ไปเลยไปเลย
เต่า
ไป ไอ้มึงไป เออเออ เออ
ไป จะลองไหมจะลองไหม
ไม่เอาครับผมกลัวเจ็บ ล้มไปเจ็บครับผม
ผมบอกแล้วโอ้ทีหลัง
มีอะไรอีก
โอ้โห นี่แหละ ความหวังของเรา โอ้โห คุณ ยอด ตาย ได้ยังไงวะ โอ้
เหี้ยถึงกับหามเลย
ดูออสหน่อยโอเคโอเค โอเคนะโทษนะออสนะขอโทษนะโอเคโอเคเฮ้ยประคองออสหน่อยเร็วประคองพี่ออสหน่อยเร็ว
โอเคโอเคลูกเมื่อกี้หนักมากหนัก
โอ้หนัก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 
พี่นุ้ยไม่ปล่อยสุดพลังเลยออสตาย
ปล่อย อัดแรงอัดแรงเมื่อกี้
อัดแรงไป
ออสโทษนะแรงไปหน่อยนะ
จุกนะลูกนี้
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.